ยอดเยี่ยมเลยปีนี้ งามปด งามมากมาก เกษตร80อายุ2 เดือนครึ่งแล้วครับ ไม่มีใบด่างเลยครับปราศจากโรคใบด่าง ตอนนี้กำลังระบาด เริ่มแพร่กระจาย แถวบึงโลมก็เริ่มเยอะแล้วครับผม เกษตรกรทุกท่านควร หมั่นดูแลแปลง เก็บ ต้นที่เป็นโรคถอนทิ้งให้หมดนะครับไม่งั้นจะแพร่กระจายปีหน้าจะ ลำบากกันนะครับพี่น้อง โรคใบด่างขอย้ำ ไม่มียารักษา เกิดจากเชื้อไวรัส ไม่มียาอะไรที่จะรักษาได้ถ้าเป็นถอนทิ้งอย่างเดียวครับผม งามจัง งามมากมาก เตียนก็เตียน มีลูกน้องมาด้วย นี่นะ เอาอารักขาอารักขา ไปไปกลับบ้านกัน ไปไหมกลับบ้านไป เอาหนึ่งไหนครับ ไม่ ตามตลอดไปกลับบ้านกันไป บ้านกันเร็ว ยักษ์มายักษ์ยักษ์ ยักษ์ ยักษ์เลยสิ พูดจาม ไปกลับบ้านกัน มาเร็ว22 ไร่แปลงนี้ เห็นเขาหลวงลำไร